Okay, yeah, okay, okay, okay. Yeah, Linking on my brain, I got Lincoln on my brain. Whoa.
มีน้องคนนึง เขานัดมา ว่าจะมาเจอที่ PMY ทุ่มหนึ่ง ตอนนี้ก็ผมก็เพิ่งเลิกงานครับ วันนี้เข้ากะเช้า ก็เลย แวะมาหาน้องแป๊บหนึ่งน้องก็บอกว่าอยากคร่อม R1 ก็เลย อยากนั่งก็ ให้นั่งแล้วกัน แต่ไม่รู้ตอนนี้นะบอกว่าออกมาตั้งแต่6 โมง ไม่รู้ว่าถึงหรือยัง ขับวนไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าตอบเขาบอกให้ตอนแรกก็บอกให้ปักหมุดไว้ ไม่รู้ลืมหรือเปล่าว่าให้ปักหมุด ตอนนี้ PMY เองเขาก็เคอร์ฟิวให้2 ทุ่มด้วย เนี่ย มีรถสห โอ้ยเต็มเลย ตั้งกลุ่มห้ามตั้งกลุ่ม ห้ามชุมนุม อ๋ออันนี้รถช่วยรถดับ ไปกันไปกัน โอ้ยจะไปสูงจัง นี่ก็ร้านค้าอยู่ตรงนี้นี่ เดี๋ยวก่อน โทรหาน้องดีกว่า มาถูกหรือเปล่า นั่นไงไม่รับด้วย เรียบร้อย โอ้ต้องชั่วโมงหนึ่งแล้วยังมาไม่ถึงเหรอ หรือเป็นหลงอยู่แถวไหนเนี่ย สรุปโทรไปโทรมา บอกให้ เจอนางยักษ์แล้วเลี้ยวขวา สุดท้ายเจอนางยักษ์แล้วเลี้ยวซ้าย หลุดไปทางโรงแรมฟอร์จูน เอ้ย ไม่ใช่คนพื้นที่ก็แบบนี้แหละ หลง นี่เสียเวลาไป20 นาทีเลย ไหนวะโรงแรมฟอร์จูน โอเค เจอแล้ว โรงแรมฟอร์จูน กูบอกให้มึงไปทางโน้น กูก็รออยู่โน่นนั่งตั้งนานสวัสดีครับ ไปซื้อเบียร์เลี้ยงกูเลยมึงอะ แม่บอกให้ไปทางโน้นเลี้ยวขวาไปโน่น เทศกิจก็เริ่มไล่แล้วด้วยอ้าวทำไรอยากถ่ายรูป โอ้ย กราบซะดิ มันอยากมาตั้งนานแล้วครับ เอาขาให้ถึงก่อนแล้วกันอะถ้าขาถึงก็มาขับไป <laughs> ไปดิพี่ขยับให้ตรงนู้นไปล่ะ โน่นแน่หลอดไฟอ่ะอ๋อนี่ก็มีนี่หว่า เพิ่งเลิกงานมาดิเข้ากะเช้า เอา สว่างแล้ว 48 สะใจไหมล่ะ อยากได้ก็เอาให้มันจบไง ไอ้นี่ขึ้นดิ เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้
ต้องคอยค้ำแล้วแหละพี่
ฮะ ก็ขึ้นไปเอาขาเอาคอ ก็ตะแคงข้างเอาดิ เอา ไม่ล้มหรอก โคตรอ่ะ เบากว่า CB อ่ะ CB 230ป่ะ รู้สึกจะเบากว่า CB อ่ะแต่เวลาโยกอันนี้มันจะใหญ่กว่ามั้งไม่แน่ใจว่ะ <laughs> แค่มือเอื้อมก็ไม่ถึงแล้วอ่ะ
หนักกว่า
ZX6 เหรอไม่แน่ใจว่ะแต่ว่าพอๆกันแหละแต่รู้สึกว่า R1 อ่ะมันจะเบากว่าทุกตัวเลยนะตัวพันอ่ะ ไม่รู้ว่ะ ZX น่าจะหนักกว่านะพี่ว่า เอื้อมไม่ถึง
อ้วนนะมันหมอบกว่าจะได้
หมอบกว่าอยู่แล้วหมอบกว่า คนเมื่อยอ่ะขับวันแรกอ่ะ ตึงหัวไหล่อ่ะ ตึงหมดแหละ มีมาซ่อนอยู่ข้างใน อยู่ในนี้ มันเป็นใต้แผงคอ ของนี้มันเป็นใต้แผงคอหมดเลยเพราะว่ามันซ่อนไว้ พี่ไม่เหยียบมันไม่ได้แยกให้หรอกเดี๋ยวนะไหนวะ ใช่พูดถึง นี่ไง เห็นไหม เห็นป่ะ อยู่ฝั่งนู้นก็เห็น <coughs> นี่ไง
ตั้งแต่ออกมาได้ร้อนไหนบ้าง
ฮะ
ได้ร้อนไหนบ้าง
ไม่ไปไหนนะโควิดให้ไปไหนอ่ะ ขับไปทำงานอย่างเดียว วันว่างหยุดก็จอดอยู่บ้านไงไม่ได้ไปไหนเลย
ช่องเต่าบินเหรอพี่
อะไรนะ อีกที
ช่องเต่าบินเหรอช่องยูทูบพี่อ่ะ
ใช่ช่องเก่าช่องเก่าช่องเก่าบินไป ไม่เป็นไรหรอกทำใหม่
เริ่มใหม่ กี่กิโลอ่ะพี่
ฮะ
ขับประมาณกี่กิโล
ไป10มา10ไม่ถึงหรอก 7-8 โลเอง ไป7มา7มั้ง
หมดเท่าไหร่น้ำมัน
โอ้น้ำมันนี่โคตรเปลืองเลยว่ะ น้ำมันนี่ถามจริงนะโคตรแดกอ่ะ ก็ เท่าไหร่วะเติม400วิ่งได้แค่180เองไม่ถึง200โลด้วย เออ
ไปกลับก็หมดแล้วมั้ง
บ้า ก็180 โลอ่ะก็ลองหารไปกลับก็ได้แค่ ถ้าขับจริงๆมันไม่ได้ขับแค่นั้นมันจะขับไปเรื่อยเปื่อยครับในสุขุมวิทด้วยอะไรอ้อมแล้วก็อ้อมไปเรื่อย3 วันหมดอ่ะ ใช่ ลองหารดูดิ พอๆกับรถยนต์อ่ะ11 กิโลลิตรอ่ะ ใช่ครับรถยนต์มันจะดีกว่าอีกนะครับรถยนต์อ่ะ ตัวอื่นเนี่ยบอกว่าเต็เอ็กยังบอกว่าประหยัดอยู่นะ แต่นี่ตัวล่อเลยเนี่ย เต็มถังอยู่ประมาณ417 ลิตรอ่ะเสียเทอร์โบก็จะแตกกันนะ เนี่ย เงียบกริบเลยเอาปิดมาก็ไม่ออกหรอก นั่น มันไม่มีเสียงเดี๋ยวลองเปิดดิ ต่างกันเลยนะ มันคนละเรื่องกันเลยนะ มันอั้นกว่าไงมันแผ่นมันพับมันจะอั้นกันไง นั่นแหละประมาณนั้น
เข้าด่านโดนไหมเนี่ย
อะไรนะ
เข้าด่านโดนไหมเนี่ย
อะไรนะ
เข้าด่านโดนไหมเนี่ย
เข้าด่านโดนไหมนะมึงจะเหลือเหรอ
ไม่น่าจะเหลือ
ก็ต้องถามว่าเข้าด่านแล้วเจออะไรดีวะ <laughs> จะเอาเท่าไหร่ดีวะ
ก็น่าจะช่วยได้
มาบ้าหรอกคือเราซอฟไม่ให้เขาได้ยินแค่นั้นเองเราไม่ได้หวังว่าเฮ้ยเข้าไปแล้วจะไม่โดน อะไรนะ ก็เบาลงเยอะเบาลงเยอะแค่จุดอยู่ที่ไฟแดงอ่ะเขามองทั้งหมดอ่ะ แล้วพอเราดับปุ๊บมันก็เงียบไงมันก็เงียบยิ่งใครไม่ได้ใส่หมวกแบบเต็มใบอ่ะมันได้ยินหมดเลยนะได้ยินชัดด้วยนั่นแหละ เนาะ แล้วไปไหนต่อกลับบ้าน
ก็น่าจะกลับบ้านแหละ
นัดเวลาให้มัน เร็วอีกนิดนึง
บิดมาเต็มที่แล้ว
เหรอถึงนานแล้วสิ
ผมแวะเข้าไปรับเพื่อนมา
อ๋อ และว่างก็เดี๋ยวนัดกันใหม่เพราะคนนี้โควิดแรงเกินเดี๋ยวเขาก็ไล่แหละ2 ทุ่มอ่ะ ถึงเวลาเขาแล้วไงเมื่อกี้ก็ นั่นแหละพอดีโอเคเจอกัน มีอะไรทักหา ไม่ใช่ฉุกละหุกแบบนี้ไม่เอานะ นัดล่วงหน้าหน่อยวันนั้นไอ้พวกนั้นยังไอ้ที่ช่อง BOY อ่ะขอไอ้น้องคนนั้นที่พาไปกินกาแฟ นัดล่วงหน้า 4-5 วันเลยนะเออแล้วก็ไปกันแต่ช่วงนี้อย่างที่บอกอ่ะ ตายทุกวัน เจ็บทุกวัน
ก็เพิ่งเลิกงานมา5 โมงเนี่ยแล้วก็ดู
อ๋อโอเคบ้างงั้นไปเจอกันวันหน้าสวัสดีครับเดี๋ยวครับกลับแล้วครับพี่ สวัสดีครับกลับแล้วเดี๋ยวบ้างเจอกันใหม่ครับ